สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาย้อนรอยถึงเจ้าคุณพระกันนิดนึง สำหรับใครที่รักนะแล้วก็คิดถึงทางเจ้าคุณพระเนี่ยก็คงจะอยากฟังเรื่องราวนะคะของเจ้าคุณพระ มาดูเส้นทางเกียรติยศของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ต้องขอขอบคุณทางสื่อ บี บี ซี ไทยนะคะที่ได้รายงานข่าวอันนี้ไว้ เขาบอกว่าภายหลังจากทาง ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยได้มีการโปรดเกล้าสถาปนาทางพลตรีหญิง ท่านผู้หญิง สินีนาถวงศ์วชิราภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ตามที่ได้จารึกลงในสุบรรณบัตร บี บี ซี ไทยนะคะขอพาไปทำความรู้จักยศบรรดาศักดิ์เจ้าคุณพระ และเส้นทางเกียรติยศของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เจ้าคุณพระนะคะหรือว่านามเดิมก็คือนิรมนอุ่นพรหมได้เริ่มต้นวิชาชีพพยาบาลสังกัดกองทัพบกเป็นงานแรกภายหลังสำเร็จการศึกษา ได้ติดยศร้อยตรีหญิงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยปรากฏนามในลำดับที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ จากนายทหารที่ได้รับการเลื่อนยศ ดำรงตำแหน่งในอัตราที่สูงขึ้นจำนวนทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นาย ตามที่ปรากฏอยู่ในประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพลซึ่งประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ สิบสี่ สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนที่จะขยับขึ้นมาเป็นร้อยโทหญิงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยปรากฏในนามในลำดับที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จากนายทหารที่ได้เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งในอัตราที่สูงขึ้นจำนวนทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า นาย ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพล ซึ่งประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะถูกโอนย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ จากการตรวจสอบเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา พบว่ามีการเผยแพร่พระบรมราชโองการ พระราชโองการและประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าคุณพระสินีนาฏในรอบ หก ปีอย่างน้อยถึง สิบ ประกาศดังต่อไปนี้ วันที่ สามสิบ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุมัติ ให้สำนักพระราชวังได้ดำเนินการปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งข้าราชการพลเรือนในพระองค์ และ รับโอนข้าราชการทหารมาบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นพิเศษเฉพาะรายจำนวนสามราย ในจำนวนนี้เนี่ยคือร้อยโทหญิงนิรมนอุ่นพรหมนามเดิม แล้วก็ตำแหน่ง ก็คือพยาบาลโรงพยาบาลอานันทมหิดล กองทัพบกดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับชำนาญงานงานศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ฝ่ายกิจการพิเศษ ประจำราชสำนักโครงการในพระองค์ และการพระราชกุศลกองงานพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุมัติ ให้สำนักพระราชวังดำเนินการปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนในพระองค์ ให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นพิเศษเฉพาะรายจำนวนสี่ราย ในจำนวนนี้ก็คือร้อยโทหญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับชำนาญงาน งานศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ ฝ่ายกิจการพิเศษประจำราชสำนัก โครงการในพระองค์ และการพระราชกุศลกองงานพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับอาวุโส งานพระราชกุศลและพระราชานุเคราะห์และโครงการในพระองค์ ฝ่ายราชเลขานุการ กองกิจการในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป เจ็ด กันยายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แก่นายทหารสัญญาบัตรซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการ และได้เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งในอัตราที่สูงขึ้น จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นาย ในจำนวนนี้ก็คือว่าที่พันตรีหญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ เป็นพันตรีหญิง ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยปรากฏชื่อในลำดับที่ สามร้อยห้าสิบสอง สังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี มีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหาร ให้แก่นายทหารชั้นสัญญาบัตร ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการจำนวนทั้งสิ้น ห้า ราย ในจำนวนนี้คือว่าที่พันโทหญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ เป็นพันเอกหญิงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชโองการ มีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นทวีติยาภรณ์ ช้างเผือก ให้แก่พันเอกหญิง สินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ ตำแหน่งประจำหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่และถวายงานด้วยความจงรักภักดี เป็นกรณีพิเศษ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชโองการ มีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ฝ่ายในชั้นปฐมจุลจอมเกล้า และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบ ชั้นที่หนึ่ง ให้แก่พันเอกพิเศษหญิง สินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชโองการ มีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชู ยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นมหาวชิระมงกุฎ ให้แก่พันเอกพิเศษหญิง สินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบรมราชโองการ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศทหารชั้นนายพล และแต่งตั้งข้าราชบริพารในพระองค์ให้ดำรงตำแหน่ง โดยให้พันเอกพิเศษหญิง ท่านผู้หญิง สินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์เป็นพลตรีหญิง และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองปฏิบัติการกิจการราชสำนัก กรมกิจการวัง ออ่าง ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมฝ่ายเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับการกรมทหารรักษาวัง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และผู้บังคับกองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวัง มหาดเล็กราชวัลลภตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบรมราชโองการ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราภักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีตามที่จารึกลงในสุพรรณบัตร ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดที่มาเจ้าคุณพระเมื่อ เก้าสิบแปด ปีก่อนในยุคของรัชกาลที่ หก สำหรับการสถาปนาในยศบรรดาศักดิ์เจ้าคุณพระ เฉพาะที่ปรากฏในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาพบว่ามีเพียงแค่สองประกาศเท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากการสถาปนาเจ้าคุณพระสินีนาฏเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก มีพระบรมราชโองการดำรัส สั่งให้เลื่อนบรรดาศักดิ์ เจ้าคุณจอมมารดาแพร ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ณ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จากหนังสือประกาศ สามารถอ่านได้ใจความว่าวันที่ สอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ สามสิบแปด หน้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า สั่งว่า เจ้าคุณจอมมารดาแพรเป็นผู้ที่ได้มีความดีความชอบมาเป็นอันมาก เริ่มต้นแต่สมเด็จพระบรมอัยกาธิราชได้ดำรัสขอมา พระราชทานเป็นบริจาริก ในสมเด็จพระบรมชนกนาถ เมื่อดำรงอยู่ในพระอิสริยยศ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจประชานาถ ได้เป็นผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดมา แต่ในรัชกาลที่สี่ ครั้นเมื่อได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าชุบเลี้ยงไว้ในตำแหน่งพระสนมเอกเป็นเจ้าจอมมารดาผู้ใหญ่ ได้รับราชการฉลองพระเดชพระคุณด้วยความซื่อตรงจงรักภักดีสุจริต เป็นที่วางพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ยั่งยืนตลอดมา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้ายกย่องให้มียศบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคุณจอมมารดา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีข้อความดีความชอบ แจ้งอยู่ในกระแสพระบรมราชโองการนั้นแล้ว เจ้าคุณจอมมารดาแพร เป็นผู้มีหฤทัยสัตย์ซื่อ มั่นคงอยู่ในความกตัญญูกตเวที ต่อพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสมอมาตลอดจนสิ้นรัชกาลที่ห้า ความดีความชอบของเจ้าคุณจอมมารดาแพร ซึ่งได้มีมาแล้วเฉพาะในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เริ่มตั้งแต่พระบรมราชสมภพ ได้เป็นผู้เบิกพระโอษฐ์ ปฐมฤกษ์แห่งความเจริญ พระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เป็นเบื้องต้นสืบมา แลทั้งเจ้าคุณจอมมารดาแพรมีความจงรักภักดี เฉพาะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตั้งแต่ทรงพระเยาว์มาเป็นอย่างยิ่ง จนได้ทรงคุ้นเคยสนิทแต่ดั้งเดิมมา ครั้นได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติแล้ว ทรงประจักษ์แก่พระราชหฤทัยว่า เจ้าคุณจอมมารดาแพรมีความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทยั่งยืนเสมอ มีกระมลจิตซื่อสัตย์สุจริตนับถือพระบรมราชวงศ์ และโอบอ้อมอารีแก่ญาติวงศ์ตลอดจนข้าทูลละอองธุลีพระบาททั่วไป ประกอบทั้งมีอัธยาศัยแลมารยาทเรียบร้อยเป็นอันดี สมกับที่เป็นผู้ได้เนื่องอยู่ในราชนิกูลอันมีศักดิ์เป็นผู้ที่ทรงเคารพนับถือนัก สมควรจะได้เลื่อนยศบรรดาศักดิ์เพิ่มเกียรติยศให้ยิ่งขึ้น ประกาศพระบรมราชโองการรัชกาลที่หกระบุเอาไว้ตอนหนึ่ง โดยใช้ภาษาเขียนตามแบบโบราณ ซึ่งฟังดูแล้วก็อาจจะแปลงๆสักนิดหนึ่ง รวมทั้งการสะกดมันจะไม่เหมือนในยุคนี้นะคะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวบางคนคิดว่ามี่อาจจะอ่านผิด ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อเกือบร้อยปีก่อนเนาะ ช่วงแรกๆที่มีการสถาปนาโดยตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะมีคนสงสัยกันเยอะมากเลยว่าเอ๊ะตำแหน่งนี้ผู้หญิงเนี่ยสามารถเป็นเจ้าคุณพระได้หรอ ก็อันนี้ก็เป็นที่กระจ่างแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วในอดีต เมื่อ เก้าสิบแปด ปีก่อน แล้วก็คนที่ได้ตำแหน่งนี้เป็นคนแรกเนี่ยก็จะเป็น เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นรักแรกของทางรัชกาลที่ห้า ก็คงจะเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญในประวัติศาสตร์ มาอย่างยาวนาน แต่ว่าทางคนที่รักราชินีสุธิดาก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นการรายงานข่าวให้ทุกคนได้ฟังก็แล้วกันนะคะ ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีที่มานะ มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เพิ่งกำเนิดมาใหม่ มีมาเกือบร้อยปีทีเดียว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ บรรดาแฟนคลับของเจ้าคุณพระได้รับฟังแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ